ชัดเจ๋ว เอาไงไปถ่ายหน้าสามกษัตริย์ใช่ไหมพี่
วันนี้ เรามาขี่ตอนกลางคืนอีกแล้วนะครับติดกันทุกวัน
ใช่ครับ อันนี้ไม่พร้อมนะครับ ดูหมวกก่อน <laughs> ไม่พร้อมแต่ใจรัก
ครับวันนี้มาล่องในเมืองนะตัวเมืองเชียงใหม่นะก็ มาเจอกลุ่มสเก็ตบอร์ดนะโอ้มาเล่นที่ลานสามกษัตริย์กันเต็มเลยอ่ะ นะเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะ
ดอกไม้
เต็มเลย
เบ่งบานหลายส
เนี่ยเห็นน้องๆเล่นกันีเต็มเลย
ดอกสา
เดี๋ยวเราจะไปล่องกันในเมืองนะครับเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ไอ้ตีลาดเมืองใหม่
รปี จำป กาบสอน กุหลาบราตรี
โอเคนะ อ่ะ
มาลี
ตอนนี้นะครับก็ออกจากสตาร์ทจากจุดไอ้สามกษัตริย์มาแล้วนะฮะ ก็จะเป็นวันที่มาขี่เล่นในเมืองนะครับ ก็กะว่าเดี๋ยวจะไปผ่านตลาดหลวงก่อนนะฮะกาดวโรรสเชียงใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 2 ทุ่มแล้วนะครับรถก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ รถก็ไม่ค่อยมีละ วันนี้มากัน3 คนนะครับ มีผม มีอาร์ต นะแล้วก็มีก๊อฟนะครับ3 คน อันนี้เป็นช่วงที่เราจะเข้าถนนมาเส้นใน กาดหลวงนะครับหรือว่าตลาดวโรรสของเรานี่เองนะครับ
พี่ออสไปตามควันเลอ
ก็ช่วงนี้ก็ยังเงียบเหงานะ ต่างชาตินี่ก็คือว่าเกือบจะเป็นศูนย์เลยนะครับร้านรวงต่างๆนะฮะ จากร้านที่เคยใครมาเที่ยวก็ต้องปักหมุดนะครับ ก็ต้อง นั่งรอลูกค้ากันไป เดี๋ยวเราจะไปที่ กาดเมืองใหม่กันก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะไปพาไปเที่ยวที่กาดเมืองใหม่ก่อนเดี๋ยวก็ตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวงเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยย้อนมาอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นทางวันเว นี่นะครับเรามาถึงตลาดเมืองใหม่แล้ว เราจะไปลุยภายในตลาดกันนะครับ นี่ฮะ2 ทุ่มนะครับตลาดนี้ไม่เคยเงียบเหงาไม่เคยหลับนะครับเพราะว่าพวกแม่ค้าเนี่ยส่วนมากจะเป็นแม่ค้า
ตาต่อตากับเธอ
ขายส่งนะฮะเขาก็จะอยู่อย่างนี้เลยครับนะ
เจอคราวนี้แบบตัวต่อตัว
บางทีเนี่ย ผักผลไม้เนี่ยมาจากต่างจังหวัดเนี่ยเขาก็มาบางคนก็มาถึงก่อนเนี่ยเขาก็จะ
หัวใจฉันมันวิว ลิบลิวไม่รู้ไปไหนตอนไหน
อยู่อย่างนี้เลยฮะ ก็จะสว่างกันอย่างเงี้ยฮะ
ในค่ำคืนที่ฟ้าสดดาวแสงดาวนั้นเป็นใจ
ไม่มีปิด นะครับ ใครอยู่เชียงใหม่เนี่ยฮะถ้าหิวมาไม่ต้องกลัวนะฮะตลาด
เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ
ตรงนี้เป็นตลาดอยู่ในตัวเมืองเลยนะฮะ
ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว
ครับคน เยอะแยะเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยเป็นตลาดที่ราคาขายราคาส่งราคาถูกนะครับเห็นไหมเขาจะขายเป็นกองๆเป็นถุงๆใหญ่ฮะ พวกแม่ค้าที่เขาอยู่ ต่างอำเภอนะครับเขาก็จะมารับไปขายนะครับเขาก็จะรับไปขาย
ฟ้าจะสวยอย่างนี้จะมีอีกไหมตัวฉันไม่รู้
นี่นะฮะ รถก็จะติด นี่ขนาดช่วงโควิดนะครับ
ใจ อยาก
ถ้าไม่ใช่ช่วงโควิดเนี่ยจะยิ่งกว่านี้อีกนะครับรถ
ไปไหน ในค่ำคืนที่ฟ้าสุดดาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเล
อันนี้จะเป็น
ย
เทศบาลนะครับ
เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว
เทศบาล เทศบาลนครเชียงใหม่เวลาเขาจัดงานลอยกระทงหรือว่ามีเวทีของ ประกวดนางนพมาศนะครับเขาก็จะมาจัดกันตรงนี้นะครับจุดพลุอะไรกันตรงนี้ นะ อันนี้นะฮะมาถึงแล้วนะครับอันนี้เจดีย์ อะไรนะเขาเรียกว่าวงเวียนเจดีย์ขาวนะครับ ที่เป็นที่กลับรถนะครับแล้วก็ สถานทูตที่เราเห็นรั้วสีขาวๆอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสถานทูตสหรัฐอเมริกานะครับ นี่ฮะ เป็นรั้วของสถานทูตสหรัฐอเมริกา นี่นะครับ ก็จะอยู่ติดแม่น้ำปิงอย่างนี้เลยนะครับสถานทูตเดี๋ยวเราจะไปที่ ตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวงเลยนะอยู่ใกล้ๆกันครับอยู่ติดๆกันห่างกันประมาณแค่ 400-500 เมตรเองนะครับ ที่ถ้าเลยไฟแดงตรงนี้มาก็คือว่าจะใช่แล้วนะฮะถึงแล้วนะครับ นี่ครับมาถึงแล้วนะครับตลาดวโรรสนะครับ หรือว่าคนเมืองก็เรียกว่ากาดหลวงนั่นเองนะฮะ นี่ครับ กาดหลวงนั่นเอง นี่ฮะโซนนี้จะเป็นโซนขายไอ้พวกดอกไม้นะครับ ขายพวกขายดอกไม้ต่างๆนะฮะดอกไม้สดนะครับใครจะซื้อไปจัดงานแต่งงานศพงานอะไรนะครับ ตอนนี้โซนนี้จะเป็นโซนขายดอกไม้ นี่นะครับ หลังจากออกมาจากไอ้ตลาดวโรรสหรือว่ากาดหลวงแล้วนะครับ เราจะมาผ่านเส้นทางไนท์บาซ่า ซึ่งในอดีตนะครับไนท์บาซ่ากับเชียงใหม่เนี่ยมันเป็นของคู่กันนะครับ ก็เวลามี นักท่องเที่ยวนะฮะฝรั่งมานะฮะจุดหมายแรกเลยก็คือไนท์บาซ่านะฮะทั้งโรงแรมจะซื้อของ อะไรพวกนี้ฮะของฝากของที่ระลึกก็อยู่ตรงนี้หมด แล้วดูสิครับ ดูไนท์บาซ่าตอนนี้สิครับ มันไม่ชิน กับที่ผมรู้จักมาเลยนะฮะดูสภาพนะฮะ ทุกอย่างปิดหมดนะครับ แต่ก่อนเนี่ยเราจะเห็นว่าข้างทางเนี่ยมันจะมี ล้อขายของใช่ไหมฮะ จะมีล้อขายของทั้งสองฝั่งเลยนะฮะทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลยนะฮะ ก็มีโอ้โห ตอนที่ผมเป็นหนุ่มๆอยู่เนี่ยฮะมีมาฟงมาเฟียคุมกันนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ดูสิครับพอโควิดมาเกิดอะไรขึ้นครับ นะฮะ เงียบ อันนี้โรงแรมแชงกรีล่านะครับ
กลับดึกอยู่กันลึกในซอยเปลี่ยวโดดเดี่ยวดึกอย่างนี้ไม่มีผู้คน
ก็เงียบเหมือนกัน
เดินเข้าไปหัวใจจะหล่นถ้าคอยกังวลอยู่อย่างนี้ทุกทีคงแย่ พอกลับดึกถ้ามีเขาเอาใจใส่จะดีใจดึกยังไงก็คงไม่แคร์เดินด้วยกันไม่กลัวแน่ๆที่ยอมดูแลก็จะยกหัวใจให้เล
ก็เงียบเลยนะ
ย
เงียบมาก ผม
รูปหล่อกล้ามใหญ่ใครสักคน
ไม่ค่อยได้ออกมาอย่างเงี้ยนะฮะกลางคืนนะฮะในตัวเมืองนะถึงบ้านจะอยู่ในเมืองแต่ว่ามันใกล้เกลือกินด่างนะฮะไม่ค่อยได้ขี่รถออกมาเท่าไหร่ พอมืดเสร็จปุ๊บก็ปิดประตูบ้านนะฮะอาบน้ำกินข้าวนอนดูหนังดูทีวีไป นะก็วันนี้ก็เนี่ยฮะ อาร์ตเขาก็ชวนนะฮะขับตามหลังมามีน้องอาร์ตกับก๊อฟนะครับ นี่แหละฮะเป็นคนลากผมมานะฮะ เป็นคนลากผมมา ลากได้ซะด้วยสิ นี่ครับนี่โอ้โห ตกใจนี่กล้องใหม่เขาแหมนึกว่ามือไม่น่ายื่นมาอะไรดำๆนี่ฮะ ก็ก๊อฟฮะได้กล้องตัวใหม่มา360นะฮะ นี่ฮะดูสิฮะโรงแรม เนี่ย เรา น่าเห็นใจเขานะครับเพราะว่าเห็นไหมฮะ บางโรงแรมนะครับเพิ่งสร้างเสร็จ บางโรงแรมเพิ่งสร้างเสร็จบางโรงแรมยังสร้างไม่เสร็จนะฮะยังไม่ได้ทาสียังไม่ได้ built-in อะไรสักอย่างเลยโควิดมานะเขาลงทุนไปตั้งกี่ล้าน น่าสงสารนะครับน่าสงสารมาก ลุงโต เอ๊ะ พูดชื่อเขาทำไมเนี่ย เราไม่ยุ่งกับเขาดีกว่า นี่ฮะโรงแรม ถึงแล้วนะครับเราเลี้ยวขวานี่ก็จะเป็นสะพานดำแล้ว นะ นี่ฮะ เนี่ยความสวยมันเป็นไงครับโอ้โหและสองข้างทางเนี่ยเป็นแม่น้ำปิงนะฮะ รถมาฮะเดี๋ยวเล็งนิดหนึ่ง สองข้างทางนี่เป็นแม่น้ำปิงนะฮะฝั่งซ้ายผมนี่เป็นสะพานนวรัตน์นะครับ หัวขวานวรัตน์ ตรงนี้สร้างใกล้ๆกันนะห่างกันไม่กี่ร้อยเมตรเองนะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะกลับไปถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนๆก็มาแล้วนะฮะไหนๆก็มาแล้วก็ถ่ายรูปกันสักหน่อย นะฮะ นี่ฮะ ขวามือนี่ฮะ จอดก่อนจอดกัน นี่ครับ นี่ก็เป็นแม่น้ำปิงนะฮะอาจจะไม่เห็นเนาะเพราะว่ากลางคืนแล้วฝั่งนู้นนะฮะฝั่งนู้นที่เห็นไฟอยู่เนี่ยนะฮะ สะพานนวรัตน์นะครับ ตอนนี้เรา จะมา เที่ยว สถานีรถไฟกลางคืนดูนะครับ ลองดูพอดีอาร์ตเขาอยากลองไปกลางคืนดู นะก็ไปครับอยู่ใกล้ๆนี่ฮะ นิดเดียวนิดเดียวกิโลเดียวกิโลเดียวก็ถึงแล้วนะฮะสถานีรถไฟ เชียงใหม่จริงๆนะรถไม่ติดนี่นะแป๊บเดียวถึงแป๊บเดียวถึง ไม่ว่าจะไปที่ไหน เลย นี่นะครับเรามาถึงสถานีรถไฟเชียงใหม่แล้วนะฮะในบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ ก็จะ นี่ฮะ เงียบเหงาเพราะว่า เที่ยวเดินรถเนี่ยเขาไม่มีนะฮะ สถานีรถไฟเชียงใหม่ นี่ฮะ พอหลุดจากไอ้น้ำนี่นะ ก็สมัยก่อนเขาก็ใช้กันจริงๆ โอ้นี่ผมแล้วเนี่ยแต่ละ นี่ก็มาแวะ กินขนมจีนอะไรนะ สันปะข่อยขนมจีนสันปะข่อย นี่ถ้าไม่มีน้องๆมาก็คงจะไม่ได้กินนะทางนี้เพราะว่าเพิ่งรู้ว่าอยู่ที่นี่นะนี่
ถ่ายก๊อฟนะฮะก๊อฟก็กินเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็กินนะเดี๋ยวถ่าย
ถ่ายติด
เนี่ย
ด้วย
เอ๊ะเราไม่น่าถอดหมวกกันเลยนะก๊อฟก็ส่งผมไม่ได้ที่เลยนะเห็นไหมขนมจีนเขาได้โอ้ย ไอของผมนี่เป็นไอแกงเขียวหวานอันนี้เป็น
น้ำยา
น้ำยา คนไม่มีน้ำยาไร้น้ำยาต้องกินน้ำยา
แหม่เสริมพลัง
ของก๊อฟกินอะไรนะน้ำเงี้ยว
น้ำเงี้ยว
โอ้เอ้าเฮ้ยทำไมของพี่ไม่มีไข่อ่ะ
ไอ้หมดสั่งคนเดียวหรอ
เอ้า
เขาสามารถจีได้หมดเลยก็จะไอ้จะลดความอ้วนยังไง
มีไข่ก็ไม่รู้เอาช่างมันเดี๋ยวรอบหน้า อันนี้เราไปกินขนมจีนมาแล้วนะนอกจากกินขนมจีนเรียบร้อยแล้วพบเดี๋ยวเราจะ ไปหากินนมสดที่ประตูเชียงใหม่นะฮะ ไปกินน้ำเต้าหู้นะต่อกันที่ประตูเชียงใหม่ แล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยแยกย้ายกันเข้าบ้านนะ ตอนนี้เราก็กำลังจะผ่านสะพานนวรัตน์นะครับ ก็รถก็ไม่มี นะ นี่ทางซ้ายนี่ก็เป็นแม่น้ำปิงนะครับ ใครไม่เห็นหน้าขยับเข้ามา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้เส้นทาง ไปทางประตูท่าแพนะครับ ประตูท่าแพแล้วก็จะเข้าไปที่ประตูเชียงใหม่ ไปกิน นมสดน้ำเต้าหู้ปลาท่องโกตรงนั้นแล้วก็จะแยกย้ายกันกลับบ้านนะครับ นี่ เดี๋ยวเราลัดขึ้นท่าแพเนาะท่าแพแล้วตัดเข้าไปในเมืองนะ
ตาต่อตากับเธอเจอคราวนี้แบบตัวต่อตัว
พี่อยากผ่านท่าแพ
หัวใจฉันมันวิวปลิดปลิวไม่รู้ไปไหนตอนไหน
ถึงแล้วนะครับ ลานประตูท่าแพ
ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ
ลานประตูท่าแพ
เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ
เดี๋ยวเราจะแวะขึ้นไปกันแป๊บหนึ่งนะ
ยังไม่อยากให้เช้าเล
ถ่ายรูปกันแป๊บหนึ่งไหม
ย
หรือว่าไปเลย
เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหน
ไปเราไปเลยก็ได้ไปเพราะว่าเดี๋ยวไว้มาถ่ายตอนที่ว่ามันเห็นหน้าดีกว่าว่าตอนนี้มันน่าจะมืด
ก็ไหว
ไป
ขอมือน้อยเธอนั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน
โอเคเดี๋ยวเราจะลัดใจกลางเมืองเชียงใหม่ไปนะครับแล้วก็ จะไปโผล่ที่ตลาดประตูเชียงใหม่ ไปจบกันด้วยน้ำปลาอะไรนะน้ำเต้าหู้ปลาท่องโก
ฟ้าจะสวยอย่างนี้
ไปเอ้ย 1 2 3 ไป
เจอ อีกไหมตัวฉันไม่รู้ เท่าที่รู้คืนนี้
ตอนนี้เราก็ตัดผ่านเส้นใจกลาง้ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ
อยากอยู่อย่างนี ไม่ขอ ไปไหน ในค่ำคืนที่ฟ้าสกาวแสงดาวนั้นเป็นใจ เธอบอกมาว่าแสนสุขใจ ยังไม่อยากให้เช้าเลย เช้าไม่กลัวไม่กลัวก็กลัวจะไม่เช้าเช้าแค่ไหนก็ไหว ขอมือน้อยเธอนั้นก็กุมมือฉันไว้ผ่านพ้นคืนนี้ด้วยกัน